ขอต้อนรับทุกคนสู่การเดินทางของรันจวนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางสู่จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุของคนเกิดปีฉลูนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปไหว้และสักการะขอพรกันที่นั่นนะครับ ไปกันครับ ลุย ทุกคนตอนนี้เราเติมน้ำมันครั้งแรกอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เติมไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทุกคน ระยะทางของเราเหลืออีกแค่สี่ร้อย ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ เวลารวมประมาณหกชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ ไปกันครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ นครสวรรค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เมื่อกี้เติมน้ำมันที่ตรงสุพรรณเรียบร้อยแล้วเราก็มาพักอีกทีหนึ่งที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวหาอะไรทานกิน ลองท้องกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ทุกคนเราถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับ เราจอดพักรถอยู่ที่ปั๊มเอสโซตรงกำแพงเพชรนะครับ เหลือเส้นทางอีกสองร้อยแปดสิบกิโลนะครับ กว่าจะถึงจังหวัดลำปางนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ที่นี่จังหวัดตาก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปาง ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับทุกคน เป็นรีสอร์ทอยู่แถวแถววัด พระธาตุลำปางหลวงนะครับ ราคา สี่ร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นห้องพักเรานะครับ จะประมาณนี้ มีแอร์นะครับ มีห้องน้ำในตัว มีทั้งหลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเช่า หลังเล็ก สี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนนะครับ